เฮียพี่
ลาบาดอนมั้ง
เขา donate มาจริง ดูได้แม่งล็อกแล้ว จี พี เวทร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
มาอีก
ตาย
ไปดิ จี พีเวทกับหมูเต๊ะ
กูตาย
มาอีก
หมูชิงแบน จีพี
ได้
ก่อน
เฮ้ยอย่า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  เกมหน้าจีเวท มาร้อยสิบละ
ขอลาไปกินข้าวกับแฟนก่อนนะครับ รอกลับมาดูคลิป จี พี เอ พี ให้ฟิวเล่นนะ มึงรอดูช่องให้ฟิวเลย
พี่หมูเต๊ะ
เลนเราไม่ชื่อท็อปเลน
ผม แต่ จี พี เวทมันต้องเล่นเล่นกลางมันน่าจะดีกว่านะเล่นบนมัน
ได้ได้โซล่าปากก้ามาเล่นได้
ยากไป เล่นบนนะ
ไอ้กลางอ่ะกลางพี่ว่าน่าจะชิวอยู่
เออมันต้องเล่นกลาง
จี พี เวทเฮ้ยเหี้ยทิตาหน้าเราแม่ง
โอ้ย ที่เล่นเล่นเล่นเป็นแท้งเลยสัตว์
<laughs> ทิตาหน้าเวียดนาม
ไปเดี๋ยวไปต่อ
ไปทางไหนต่อเนี่ย
เนี่ยเดินไปเดี๋ยวก็เจอ แต่เราคอมเราโคตรกากอะเราเราไม่มีทางชนะ
ไม่มีทางชนะเลย
เกมนี้เราไม่มีทางชนะผมพูดไปเลย เพราะว่าเรา
เกมนี้เราไม่มีทางชนะ
กินเด็ดกาเลโอเนี่ยนรกแล้วมีป๊อปปี้กันแพนดอนอีกกันผมอีก ถ้าดูจากดาวนะ นอกจากเราจะเล่นดีจัดจนเราแบบเราคะชนะ
เออ
อุ้ยมึงเอาอีกแล้วเหรอ ไม่สุดจัดอะ
ใช้โดดได้เถื่อนดีวะ
จี พี เอ พี ลบยี่สิบแต้ม
แล้วทำไมกูรู้สึกว่าไอ้ที่ตาหน้าตัวนี้จะเป็นคนไทยวะน้องกูได้กลิ่น
ฟุกฟุกเนี้ยไม่น่าไม่น่า
เออ
ทำไมอะ
น่าคนเวียดนามชื่อฟุกไง
เออเยอะแยะ
กูกูไม่เคยได้กลิ่นคนไทยแรงขนาดนี้มาก่อนนะกูได้กลิ่นผัดกะเพรากับถั่วงอกอะ
ให้มันพิมพ์ดิ พี่ก็บอกมันดิถ้ามันเป็นคนไทยพิมพ์แชทมา
โอ้โห
โหตั้งชื่อฟูลเซนฟิลละต้องเจอต้องทักเลย
อ๋อ
ไม่ทักหรอก แล้วสามหลุม
ไม่ดังพอป่ะเขารู้จักกันแต่มิด จี โฟ อะไรแบบนี้
มิติโฟ อันนี้รู้จักอยู่แล้วผมเจอพี่กดไปเจอพี่เติ้ลเกมหนึ่งอ่ะ
เป็นไง
ก็ชนะก็ตามนั้นก็ชนะนะ เจอแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยฟูเซนฟิลอ่ะเอาดูมวยปะเนี่ยเอาได้มา
เอาเลยปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา
เข้าไปเข้าไป เล่นเล่นแบบเล่นแบบ
ไอพิษมันโดดแล้วดิ กด
ไอสัตว์แล้วมันไม่เดินหลบเลยอ่ะ
กูได้ first blood แต่ป๊อปปี้ก็ได้
มันยืนยิงสู้เลยอ่ะ
สวยเว้ยสวยเว้ยกูมีรองเท้ากูวิ่งไวขึ้นมีรถกูดาวขึ้นด้วย
โคตรนรกเลยแม่งเดินแบบไม่หลบ skill เลย
เรียกไม่ทันว่ะน้องนี่ master เองนะ
มันมันยืนยิงสู้กับพี่แบบพิจารณาเลยอ่ะ แบบถ้ามันเดินถ้าถ้ามันเดินมันก็โดนหอกหมดแล้ว
ขอบคีเพลเยอร์ โอ้ยกลางชีวิตแม่งแย่แล้ววะ เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาไปไฟในป่าแต่พี่ขออย่างเดียวพี่ขอเวลสอง
เดี๋ยวตายเฮ้ยไม่ตายว่ะรอดว่ะ มี ดับเบิลยู ยังไงมามาตรงนี้ต่อนะ
ยังเวลหนึ่งอยู่เลย พี่ขอเวลสองก่อนได้ปะยังมีแค่ตันอะ อ่าแค่ตันก็มาดิ
อุ้ยมีกาลิโอ ตัวแรกตัวแรกตันตันตัน ตายมันตายทีเดียว
กูยังเวลหนึ่งอยู่เลยไม่น้องสามนาทีแล้วเนี่ย กูขอแค่กูเวลสองเมื่อกี้
เออ ไม่เป็นไรพี่ มิดเรามันไม่มาเว้ย ไอ้ที่มันหยิบเซรั่มทำไมวะน้อง
เออ เออด่ามันน้อง ตัวร้านนี่เก่งไหมในสายตาหรือต้องสคริปต์ที่เล่น
ไม่เก่งไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบอ่ะไม่ไม่ชอบเพราะว่ามอลเซรัสกลางอ่ะมันไม่เคยช่วยเดินช่วยป่าเลยเว้ยแบบ ไม่มีเลยไม่มีเซรัสคนไหนที่เดินช่วยป่า
อืม เติมทะเลมาวันไหนวันที่เก้าจ้ะ ขอโทษเหรอเพื่อน
โอ้ยโดนปูหลบปูหลบหอก
เดี๋ยวหมูเต้เดี๋ยวยิ้มหน่อย
วันนี้ครับพี่ติ
มือใหม่เริ่มเล่นแนะนำตำแหน่งไหนดีคะ
เดี๋ยวรอนะ
มือใหม่เริ่มเล่น เป็นสาวด้วยผมแนะนำซับครับ
ซับเนี่ยนะซับใช้ความรู้ในเกมเยอะนะ
โอ้ยถ้าเกิดเริ่มเล่นมันก็แบบเท่าไหร่ดีอ่ะไม่ได้จะเหยียดนะแต่โกแพทเอ็มอะไรงี้ไม่ใช่เหรอ
ผมว่า
ใครเขาไปเริ่มที่เอ็มมาเล่าเลยไหมอ่ะ
ผมว่า เอ ดี ว่ะ
ไอ้ทิตาหน้ากูมันอินดีว่ะ
เอาหลังเข้านะ ทำตัวไม่น่าช่วยก็สมควรละตัวไม่น่าช่วย
น้องทิตาหน้ามึงโดดเข้ารัวๆเลย
แก๊งกลางไม่ได้อะ
execute ยังวะได้แล้วมั้ง
โอ้โหของมาโดนอีก
execute สวย
โอ้ปลาไม่โดนเลยอ่ะยากอ่ะได้ยาก มึงจะได้มันตายยังไงเหี้ยเราตายกันเองนะสัตว์
เฮ้ยเชื่อใจท็อปเวียดนาม <laughs> เป็นเดียน
ปิงอีก
แชมป์ฟูเซนกูโดนปิงว่ะ
เอาดีมาได้มาโอ้ยได้ละได้จริงอันนี้
เฮ้ยได้แล้วได้
ได้ได้ไงวะ ว่ากูตายเอากูแฟดกูแฟดทำไมอ่ะ
ได้ดิเจอแล้ว งี้เหรอเว้ยเวลาเรา stream อ่ะจะโดน nerf ความสามารถไปนิดนึงน้อง
จริงพี่
โทษอะไรไม่รู้โทษแชทไว้ก่อน ชื่อในเกมได้แรงบันดาลใจเอาเฟนออกไงครับมักไรเดอร์ไฟ ฟิลเคยดูมักไรเดอร์ไฟเอ้ยที่ตาหน้ากูมันโดดไปอีกแล้ว
ไม่เคยไม่เคยดูเรื่องอะไร
โอ้โหเด็กสมัยนี้โตมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเคยดูมักไรเดอร์เรื่องอะไรบ้างเนี่ยดีเคท
ก็อต มาร์เรเดอร์อ๋อ เคยเคยดูมั้ยแต่จำไม่ได้ผมดูดีเคดับเบิลอะที่ผมจำได้อยู่อะเอ็นเดนโอเนี้ย
มักไรเดอร์ไฟอ่ะ หมูครับ
กี่บ่ายเนี้ย
โอ้โหแม่งมาร์คไรเดอร์แบบหล่อๆงั้นเลย
เออชอบดูแบบหล่อๆเคยดูแต่จำไม่ได้
กูให้ทายว่าไม่เคยดูคาบุโตะ โอ้
คาบุโตะก็ชอบตอนเด็กอะ ลืมไปหมดแล้วดิ
อ๋อ
แต่จำจำได้แค่จำได้แค่แบบนั่นนะ จำได้แค่ดับเบิลนะตอนเนี้ยดับเบิลนี่ชอบสัตว์อะ
อืม มันต้องไฟดิเพลงเพราะอะไฟอะ
ไอ้พี่เบ็ดบิวมาดิเดินไปเบ็ดบิว
มันไม่กดสักทีอ่ะมันเบสพี่แทน
โอเค น้ำตายละ โอ้โหมันทีนั้นมาตายด้วยวะ ไอ้ไอ้กาเลโอเดินทุกไฟมีกาเลโอทุกรอบ อืม
สวย
ผม
มาไรเดอร์แม่งมีแต่เรื่อง
นะครับ
dark ๆดูแล้วหดหู่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะแป๊บหนึ่งนะครับ
ชอบมากเลยมันเริ่มแบบหนุกอะตอนเด็กชอบ
ผมอยากออกไปเคเบิลทีมมากเลยจริงๆอะ แบบว่าป๊อปปี้
โฟกัสหน่อยเฮ้ยโฟกัสอยู่โฟกัสไม่ไหวแล้วหลุดโฟกัสมากๆตอนเนี้ย
อุ้ยท็อปชนะ เอ ดี ซี ตัวนี้เป็น main top ใช่ไหมครับกล้วยใช่เอี้ยโดดแม่งไม่เคยปล่อยให้ skill โดดมัน cooldown อะ
แล้วสมัยนี้ดูอะไร สมัยนี้เหรอ ไม่ได้ดูอะไรสมัยสมัยนี้เล่นแต่เกม
สมัยนี้ดูดูดูไอจีสาวไอ้สัส
เออ เด็กเด็กสมัยนี้ไม่รู้ว่าสมัยผมผมดูทอมแอนเจอรี่พวกเนี้ยคือแม่งโคตรดีอะ ไปเด็กที่ดีมากดูป่ะ โอ้ยได้
ดูดิ
เออ
ทอมแอนเจอรี่โดเรมอนสมิงกษัตริย์เบอร์โทเปียกูดูหมดอะ
บูมแมลง บูม บูมแมลงอะช่องบูมแมลงอะ การ์ตูนขับบูมแมลงอะดูหมดเลย อินาซุมะอินาซุมะนี่อย่างมัน
ฟิลน้องคิตาน่ากูมันโดดอีกแล้วอะ มันเห็นไม่เอาทรงเลยอะ
เพจไม่เอาทรงเลยเหรอ ฟุกฟุกมันไม่เอาเลยเหรอเราไปแก๊งรอแบบ
ได้พี่รออยู่แต่ทิตาน่านี่น่าจะโดนไดนะ
เอาตัวรอดไปก่อน แล้วเฮดเฮดดูไหมเฮดอะไร เฮดเฮดอนิเมะเหรอ
โอ้กูตันโคตรแม่น
ไม่เคยดูแต่รู้จัก
ที่มีนะ
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย โอเคหมุนเต้สวย แอร์ไทยกำลังร้องไห้ แล้วทำไมอ่ะ คนเล่นน้อยเหรอรอมันลงเติมเลย ไม่รู้มันแกไม่หยุดแกไม่หยุดจริง
วันที่เก้านี่แล้ว อะไรนะ
กาลิโอมันแกไม่หยุดเลย อ่านแชทอ่านแชท
อ๋อชิวเว้ยชิว
เหนื่อยกว่าแชทเลยอ่ะ
<laughs>
เอาลิงไปบนไหวไหมครับไม่น่าไหวนะ
เล่นยีหนึ่งกะมม
เออพูดดี อันนี้เข้าหูสุดตั้งแต่ฟังมา
เพื่อนยีหนึ่งเกม แต่ตัว
ใส่โคนโจ๊กเกอร์
อาจจะต้องไว้วันอื่นนะคนดูผมจะตกละสองทุ่ม
พี่หมู ทำไมเลงหอกแม่นจังมีเทคนิคไหมครับค่อยๆปาครับค่อยๆปา
ขอใครอ่ะ
จะทำอะไรก็ค่อยๆ เออเออหอกหอกแพนทิออนนี่แหละ
ไม่ขอคู่
<laughs> มึงจะเล่นหอกเลย
เนี่ยหอนิลีเนี่ย
อ๋อ ไอ้ที่ตาหน้ามันโดดใส่แล้วมันก็เหมือนมันต้องกลับบ้านอีกแล้วอะ
จบละ
ทำแบบนั้นทำไมวะ
เออ
<laughs> กูไม่ได้เทรดกับมันสักทีเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นให้ดูนะการมิกกี้โอ้ยฮีป๋าไม่โดน
หวยน่าฝึกน่าฝึกครับ
ติดไว้ก่อน ไม่ไม่บิดไม่บิดติดไว้ก่อน
มีคนทักถามลิงหนึ่งสิบเอ็ดเมื่อไหร่จะลงไม่มีวันลงนะครับ ไม่มีวันลงจริงๆนะ ทำไมไม่ปาโล่เหมือนป๊อปปี้
เอ๊ะโดนได้ ไม่น่าตาย
โอ้แล้วกูตัน ตันว่าวจัด อุ้ยโอ้โหมันมีคินเดอร์เลดเลยดิ
เยอะสัตว์เยอะ เยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะสัตว์เลย
ที่เหม่อจัด ที่เหม่อจัดเมื่อไหร่กูจะเวลไอ้นี่นะ เมื่อไหร่กูจะเวลหก ห้าพันลงไหมห้าพันลงก็ได้ไอ้เหี้ย ลดจากหมื่นหนึ่ง
อุ้ยจะแม่งโดนเอ้าโดน
โอ้โหมันแบบลงแล้วเปิดเฉพาะสมาชิกได้ปะวะ หรือกูต้องแบบ
easy
พี่ครับทำยังไงให้ เวลาเล่นจบ อะไรสักอย่าง
อุ้ย
เวลาเล่นจบได้เยอะๆหมายถึงบูเอสเซนน่ะเหรอ ได้บูเอสเซนเยอะๆกิน
ไอ้ นี่มี มีพี่บูทปะ
ไม่รู้อะแค่เล่นให้ชนะมั้ง
มันไม่มีได้เยอะมันมันมีแต่ได้บ่อย
เออเอพีบูทอะไรพวกนั้น อืม
เฮ้ย
ไปอยู่น้อง แต่ไม่น่ามีอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ ตันได้ตันนะมันกดนั่นไปแล้ว
ตันแล้ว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  ปล่อยปล่อยกูปล่อย
ตายอ่ะ อันนี้ต่อเด็ก
ป๊อปปี้เอาไงไม่มี ดับเบิลยู พี่ตัน
ตันตันตัน
ตันที่ออกเลย พ่อมา
ไอ้ยี่จีน่ามันไหวปะวะมันเดินนอนป้อมตีตาย ไหวปะวะน้อง
<laughs> ไอ้ตัวนี้แม่งแบบเลือดเลือดนักสู้บางระจันอะ
จริงไปป่าหรือกลางดีกว่าทารอนทารอนไปกลางดีกว่าครับตัวมันทำมาให้เล่นกลางนะ เล่นป่าก็ได้ครับแต่ป่าไม่เก่งเท่ากลางนะ เอาไว้เจอตัวใกล้ๆครับทารอน คุณฟิวเขาถามเล่นท็อปหน่อยครับ
เจอเจ้าแกดหยิบอะไรไปสู้
พอดีชัดเต้มันไม่ไม่ไหลแต่ผมว่าเต้ไม่ได้ข้ามหรอกมีมีเพื่อนเพิ่งย้ายมาจาก top มีตัวอะไรฝึกง่ายสำหรับเล่นครั้งแรกไปยาวๆไหมเต้มีคนบอกคำนี้ top ตัวแรก
อะไรนะ
top ตัวแรกเล่นง่ายๆฝึกเล่นไปได้ยาวๆ
กาเลนไงได้ยาวๆพี่พี่ถึง master นี่ยาวพอไหม
อะไรมันต้องฝึกเล่นด้วยเหรอ
แบบ โอ้โหต้องฝึกนะเว้ย เดี๋ยวมึงไม่เคยเห็นความต่างระหว่างการการเลน
นั่นแหละครับ
master กับ challenger หรอ กูว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่มีคนเล่นไง
<laughs>
นั่นแหละเอาดูการเล่นหมูเต้ฟาร์มบอกมาละ การเล่นก็ได้ตามนะ โอ้ยเกียกูลืมไปกูเปลี่ยนร่างกูร่างเสืออยู่
หมอไฟน่าสนไหมหมอไฟไม่เลยครับมันไม่ได้ตัวที่เจอได้ทุกตัวขนาดนั้นอะ
โดดใส่ล้าเจ็บหมอไฟอะ
เออ
ไอ้ยี่ทีนะเขาไม่ฟาร์มเหรอเนี่ยแม่งเล่นเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืมพี่เคลียร์ wave ให้มันละ
มายืนแคมป์
ก็บอกแล้วมัน เอฟ ซี มึง
หรอ
เฮียเนี่ยคนไทย
ไม่แต่พิมพ์เวียดนามนะผมเห็นละ
เอาหรอ
เอฟ ซี ที่เวียดนามปะ บวกดิบวกดิ
คีปไม่เหลือแล้วเว้ยน้อง คีปไม่เหลือแต่ยังบวกต่อได้เลยเว้ย
เห็นแล้ว โอ้ยกระเร็วมาเล่นได้ได้เล่นช้าหน่อย
อืมพี่พี่พี่ไม่โดดพี่ตัน
เฮ้ย คอกีตายแล้ว เราไม่ตายผมฮิวได้เรื่อยๆ
โอ้โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยทิตาน่า
เพื่อนหายอยู่ โอ้โหกูตายกูตาย เราชนะได้เพราะเรา
ตายยากซะด้วย
เกมนี้เราชนะเพราะเราทีมเราเล่นดีกว่า จริง
mid lane rank Iron ตัวอะไรกำลังตัวอะไรดีกำลังกด mid lane rank Iron ในฟิวขอชื่อนึง
แต่รัดอะสลัดที่แบบฟรีจัดอะ
ไซรัสไซรัสต่อยมาได้หมด เมท็อปสองตัวมาเลนล่าง เล่นเอท็อกเจอลิงตบเป็นลูกนี่แปลกไหมเอท็อกตบลิงพวกกูไม่เคยเห็น matchup หานั่นมาก่อนเลย
ตบได้นะอยู่ที่มือว่าจะตบแต่ว่าลิงลิงมันได้เปรียบนะ
เออ อ่า
ต้นเกมอะลิงมันอีอีก็ไปตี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 นะ
ที่โดดอ่ะ
ข้าวดิผมได้ซิป
มันเป็นคนโยนที่เก่งดีว่ะไอทิตาน่าตัวเนี้ยกูไม่รู้ว่ามันมัน
ตัวมันน่าจะ
ตัวมันต้องเล่นอย่างนี้เหรอน้อง
เรียบนี้แหละ
ถ้าเวลาเล่นทิตาน่า
เล่นเล่นไม่ต้องยืนเลยนะ
ก็คือมีมีโดดมา ชนะแบบชนะเลยอ่ะ
ชนะอะไรยอมละ
ไอ้เหี้ยเวลาที่กูต้องเจอ จี พี มิด เอ พี นี่